หนองจวงอีกแล้ว ร้านลับเขตหนองจวงมาอีกแล้ว มีคนที่แบบ insight สุดๆของคนปราจีนแนะนำมาว่าต้องร้านนี้
สุกี้พวนสุกี้โบราณ อยากให้ทุกคนได้มาลองชิมน้ำจิ้มของร้านนี้
น่ากินมาก พริกอันนี้เป็นสุกี้รวมมีเนื้อด้วย มีทะเลแล้วก็มีเนื้อมีปลาปลาหมึกไก่ หมูแล้วก็เนื้อ อร่อย ซอสเขาเหมือนเต้าหู้ยี้อ่ะเป็นสูตรแบบโบราณจริงจังแต่การใส่พริกเข้าไปมันทำให้ชูรสความเผ็ดแล้วก็แคบหมูเขาดีนะจ๊ะ อร่อยจริงอร่อยมากเลยค่ะเราการันตีโดยทีมงานมิตรแท้ชวนชิมฝั่งปราจีน <laughs> ร้านที่อร่อยในปราจีนเราจะมีคนไปทำการ research ให้แล้วก็จะโทรบอกว่าร้านนี้อร่อยนะอะไรเงี้ยดีมากเลย ดีที่ได้มากินด้วยมีวันหนึ่งเราเคยโทรมาช่วงเขาปิด4 โมงใช่ไหมเราโทรมา3 โมงครึ่งเขาบอกว่าเหลือในออเดอร์10 ชามอ่ะวันนั้นอดกินแบบ fail เลยเพราะว่าไม่ทันก็เลยมีวันนี้ได้มีโอกาสมานี่อันนี้มาแคบหมูโดยตรงดูความกรอบ ดีมากๆมันถึง ดีสุดๆยำเนื้อยำเนื้ออยากกินมากน้ำลายจะไหล เนื้อนุ่มมากรสยำจัดจ้านอันนี้หมูสะเต๊ะตอนย่างมาใหม่ๆกินกะทิเตะจมูกมากๆดีหมูเขาแบบลื่นๆเลยอะแต่ไม่แข็งอร่อยนุ่มกลิ่นผงกะหรี่ดีมากใครกินหมูสะเต๊ะแล้วไม่กินมันนะเอามาให้เรา <laughs> น้ำอากาศก็อร่อยก็มาสูตรเดียวกันกับป้าฉลวยใช่ไหมเป็นร้านป้าฉลวยร้านดังเหมือนกันที่นครนายก
หมูสะเต๊ะเขานุ่ม
แล้วก็นุ่มจริงอร่อยมากแล้วราคาก็ไม่แพง สุกี้หมูไก่อ่ะ50เอง ห้องแอร์ด้วยแล้วก็สวนเขาร่มรื่นด้วยประเด็นเนี่ยเริ่มต้น50 บาทหมดเลยรวมมิตรก็50ทุกอย่างเลยก๋วยเตี๋ยวเกาเหลา50 บาทโอ้ถูกมากข้างหลังเป็นสวนทุเรียนช่วงเดือนมิถุนาทุเรียนสวนนี้โคตรอร่อยพวกเมนูยำก็คือ100 บาทหมูสะเต๊ะก็ไม้ละ7 บาทอะตีไปแคบหมูจานนี้50 บาทก็คุ้มแล้วนะกรอบด้วยใหม่ด้วยอร่อยจริงขอบคุณนะคะที่แนะนำเผ็ดแบบเผ็ดได้ใจเลยเติมพริกประมาณ3 ช้อน 3-4 ช้อนดูกุ้ง ใหญ่ไหมใหญ่เนาะ กุ้งสดถ้าใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเฮียข้างๆบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยเป็นร้านสุกี้ที่มีก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยแล้วก็น้ำลำไยอ่ะหวานสดชื่นจริงๆน้ำเก๊กฮวยเขาก็อร่อยแต่วันนี้เก๊กฮวยหมด ชุ่มคอมากเลยจ้ากินจริงใจจริงอร่อยจริงอย่างเยอะซื้อกลับบ้านบิ๊ก นี่น้ำจิ้มด้วยนี่ใส่อะไรก็น่าจะอร่อยเผ็ดดี
สุกี้ในสวน พิกัดเส้นสวนทุเรียน ดงขี้เหล็ก อำเภอเมืองปราจีนบุรี ของอร่อยเราต้องไม่พลาดนะจ๊ะ มิตรแท้คอนเฟิร์ม